ก่อนมาทำน้ำหนัก 57 ค่ะ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้เหลือ 55 กิโลค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากดูดไขมันไปแล้วนี่ครบ 1 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็ให้นวดตัวด้วยน้ำมันได้แล้วค่ะ ออกกำลังกายได้บ้างแล้ว แล้วก็ยังใส่ชุด bodysuit ชุดรัดอะไรอย่างนี้ไว้เพื่อให้มันหน้าท้องเรากระชับขึ้นนะคะ แตกต่างเยอะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ รู้สึกสบายตัวขึ้น แล้วก็ทำอะไรคล่องตัวขึ้นค่ะ น้ำหนักลงค่ะ เมื่อเช้าก่อนมาทำน้ำหนัก 57 ค่ะ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้เหลือ 55 กิโลค่ะ มีความรู้สึกกับตัวเองดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็ใครที่ยังหาตัวช่วยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ให้มองโรงพยาบาลเอเชีย แล้วให้พิจารณาที่โรงพยาบาลเอเชียที่เป็นที่ที่ไว้ใจได้ค่ะ คือที่โรงพยาบาลเอเชียนี่นะคะ คือเขามีมาตรฐานของ JCI เป็นมาตรฐานระดับโลกค่ะ มั่นใจนะคะ มั่นใจในมาตรฐานนี้ค่ะ